สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการพิเศษเดินหน้าประเทศไทยซึ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านภาคเศรษฐกิจนั้นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือการค้าชายแดนและผ่านแดนซึ่งมีประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดในขณะนี้ก็คือ ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาผลพวงจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงกำลังซื้อภายในประเทศทรุดตัวลงจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจึงทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่สำคัญที่สุดก็คือกรมศุลกากรซึ่งมีหน้าด่านสำคัญทั้งหมดทั่วประเทศในเฉพาะเรื่องของการค้าที่อยู่กับท่านชายแดนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะเป็นปีแห่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าทำไมการค้าตรงบริเวณบ้านเราและเพื่อนบ้านทั้งหมดนั้นจึงได้มีมูลค่าของการค้าการขายเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าสนใจและจะกลายเป็นยุทธศาสตร์ที่เข้ามาชดเชยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในหนึ่งปีซึ่งเราสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมดูแผนที่ที่น่าสนใจจากจุดนี้กันก่อนนะครับ นี่คือด่านการค้าทั้งหมดที่อยู่โดยรอบกับพื้นที่ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นด่านด้านบนสุดก็คือแม่สายเชียงรายถัดลงมาก็เป็นแม่สอดจังหวัดตากด่านเจดีย์สามองค์ด่านพุน้ำร้อนที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อลงมาถึงตรงบริเวณทางใต้ก็จะมีด่านระนองที่จังหวัดระนองหรือแม้แต่ลงไปถึงใต้สุดก็จะมีด่านสะเดาจังหวัดสงขลาที่คนในพื้นที่เรียกว่าด่านนอกรวมถึงด่านประดังเบซาที่จังหวัดสงขลารวมถึงประเทศไทยกับกัมพูชาก็จะมีด่านคลองใหญ่จังหวัดตราดและด่านอรัญญประเทศที่จังหวัดสระแก้วแม้จะขึ้นไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีด่านมุกดาหารที่จังหวัดมุกดาหารและด่านหนองคายที่ทางด้านของหนองคายด้วยนะครับ ในขณะที่เศรษฐกิจของไทยเน้นการส่งออกสี่เดือนแรกของปีนี้เราติดลบไปแล้ว ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และน่าจะทำตัวเลขได้ดีที่สุดปีนี้เพียงแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เป็นที่น่าสนใจว่าการค้าในประเทศที่ทำกับเพื่อนบ้านกลับมีการเติบโตที่น่าสนใจจริงครับเราให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าตัวเลขข้อต่อไปที่น่าสนใจที่สุดก็คือการค้าชายแดนไทยกับสี่ประเทศเพื่อนบ้านมีมูลค่าสูงถึง สองจุดสี่ แสนล้านบาทครับ สี่แสนล้านบาทเราค้าขายกับใครบ้างอันดับหนึ่งคือมาเลเซียมีมูลค่าถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสิบเจ็ด ล้านบาทเมียนมามาเป็นอันดับสองตามติดด้วยอันดับสามคือสปป.ลาวและอันดับสี่คือกัมพูชาสี่ประเทศนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่ของประเทศไทยนะครับนี่เป็นเพียงตัวเลขสามเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งรวมกันแล้วกว่า สองจุดสี่ แสนล้านนี่คือการค้าระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่ในขณะเดียวกันก็มีการค้าระหว่างไทย ผ่านแดนไปถึงประเทศจุดหมายปลายทาง ตัวเลขนี้ก็น่าสนใจครับว่าสามเดือนแรกนี้โตกันเท่าไหร่เรามาดูกันเลยนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตัวเลขของประเทศไทยที่ขายสินค้าผ่านประเทศหนึ่งแล้วไปถึงจุดหมายปลายทาง จะมีอยู่ทั้งสิงคโปร์จีนตอนใต้และเวียดนามครับ โดยสิงคโปร์มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบแปด ล้านบาทในขณะที่จีนตอนใต้ประมาณ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทและเวียดนาม แปดพันหกร้อยสาม ล้านบาทนี่เป็นเพียงสามเดือนแรกตัวเลขในส่วนนี้ทำได้ สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทเพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่ทำไมการค้าระหว่างไทยเพื่อนบ้าน แนวชายแดนจะต้องได้รับการเสนอยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่การค้าเศรษฐกิจที่สมบูรณ์แบบและชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในช่วงหนึ่งปีที่เราเกิดปัญหาภายในประเทศ วันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้พบกับแขกคนสำคัญท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่ดูแลในส่วนของการค้าชายแดนทั้งหมดและรับผิดชอบเกี่ยวกับด่านสำคัญต่างๆที่อยู่ภายใต้ของกรมศุลกากรท่านผู้นี้ก็คือท่านอธิบดีกรมศุลกากรท่านราฆพ ศรีศุภานั่นเองครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับ
ครับตัวเลขเมื่อสักครู่ที่เราเห็นไปเนี่ยหมายความว่าด่านการค้าชายแดนนั้นสำคัญกับประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับคือจริงๆแล้ว <coughs> เวลานี้เนี่ยการค้าในภาพรวมของเราเนี่ย กับกับนานาประเทศเนี่ยลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ในช่วงสี่เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ <coughs> แต่การค้าชายแดนเรายังเพิ่มขึ้นกลับเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งทำให้เราเห็นว่า แนวโน้มการค้าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับการค้าชายแดนเพราะมันมีศักยภาพในการที่จะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้อีกเยอะนะฮะถ้าหากว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการกรณีที่มันเป็น เอ อี ซี ในอนาคตเนี่ย
ครับ
สินค้าจะต้องผ่านและ ประเทศไทยนะฮะจะทำให้เราสามารถขยายการค้าในจุดต่างๆได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประเทศไทยมีความได้เปรียบในแง่ที่ว่าหนึ่งเราอยู่ในชัยภูมิที่ดีนะครับเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับประเทศประการที่สองคือ ประเทศต่างๆข้างเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นลาวหรือพม่า นิยมใช้สินค้าของไทยนะครับเพราะพอเขาใช้กันมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้วก็มีความติดใจในแบบรสในในคุณภาพนะครับแล้วก็
ครับ
ในยี่ห้ออะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่ง เรื่องพวกนี้เป็นเป็นเรื่องที่ถ้าเรามีการสนับสนุนที่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะขยาย มูลค่าการค้า
ครับ
เพิ่มมากขึ้นได้อีกเยอะครับ
ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านเคยตั้งเป้าว่ามูลค่าการค้าผ่านชายแดนเนี่ย จะต้องโตให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
คือตอนแรกเนี่ยเป็นการตั้งเป้าของสภาพัฒน์
ครับ
สภาพัฒน์ตั้งเป้าว่าในปีนี้เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยการค้าเนี่ยจะเติบโตให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับหมายความว่าจากจากประมาณปีละเก้าแสนล้านเนี่ยก็จะต้องขึ้นเป็นประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านกับอีกห้าหมื่น
อืม
ล้านบาท
หนึ่งล้านล้านบาทขึ้นไป
นะครับ ครับขึ้นไปทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่เกิด วิกฤต เหตุการณ์บ้านเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันก็ เติบโตแต่ไม่ได้เติบโตไปเป็นไปตามเป้าที่วางไว้นะครับเพราะการจะเติบโตเป็นไปตามเป้าที่วางไว้เนี่ย
อืม ครับ
เราจะต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยต้องทำด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ใช่ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยโตไม่ได้ตามเป้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แต่กรมศุลกากรก็มาวิเคราะห์ดูว่าหกเดือนที่เหลือเนี่ยหลังจากเหตุการณ์สงบแล้วเนี่ย
ใช่
นะเราจะพยายามผลักดันจากที่ที่เราคาดว่าจะโตทั้งปี หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหมายความว่าในปีนี้จากการค้าเมื่อปี ห้าหก
อืมฮึ
เก้า เก้าแสนประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ
อืมฮึ
เราจะเป็นล้านให้มันเกินล้านล้านบาทขึ้นไป
ภายในปีนี้ให้ได้
ล้านบาทขึ้นไป ในปีนี้ให้ได้ครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงลดลงมาเหลือ หกเปอร์เซ็นต์แต่หกเดือนที่เหลือทำยังไงก็ได้ให้หกกลับขึ้นไปเป็น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้
ครับ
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 ปัญหาอุปสรรคในปัจจุบันถ้าจะทำให้ขึ้นไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ให้ได้ท่านต้องทำอะไรบ้าง
คือตอนนี้เรา เราก็จะต้องเร่งขณะนี้เรากำลังเร่งสร้างพวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับของด่านเพื่ออำนวยความสะดวกในในทางการค้านะครับ
นะฮะ ครับ
นำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้เพราะว่า ในการในในการนำเข้าส่งออกบางบางบางครั้งตามชายแดนเนี่ยถ้าเขาไม่ได้รับความสะดวกบางทีเขาอาจจะไม่ออกตามด่านอาจจะออกตามเส้นทางอื่นๆที่ไม่ใช่ตามด่าน
นะฮะ
ถ้าเขาได้รับความสะดวกแล้วก็มีความโปร่งใสในการทำงาน
นะฮะ
คือทำงานด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
ครับ
มันก็จะทำให้ สิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ใน
อืม
ในระบบ
อืม
นะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งของขาออกเนี่ยไม่เสียภาษีเลยแต่มาอยู่ในระบบแล้วมาอยู่ในระบบแล้วเสียเวลายุ่งยาก
ครับ อืม
บางทีก็ นั่งรถเรือนั่งเรือไอ้เรือเล็กๆอะไรข้ามไป
ขนเรือเล็กๆผ่านไปเลย
นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำพวกนี้เขาได้รับความสะดวก
ครับ
นะครับแล้วก็ มีมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรที่มีความรู้สามารถ
นะ
เราเชื่อว่า ไม่ต้องขยาย ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้มันขยายเอาตัวนี้เข้ามาก็ขึ้นไปตั้งเยอะแล้วฮะและสิ่งที่เราจะต้องทำ
นะ อ๋อ อ่าฮะ
อย่างเช่นการ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าทำในเรื่องต่างๆมันก็
ครับ อืม
จะพัฒนาตามขึ้นไปทำให้การค้าขยายอย่างเช่นการทำฟรีโซน
อืม ครับ
หรือว่าการทำคลังสินค้าทัณฑ์บนซึ่งอันนี้เป็นอนาคตที่กรมศุลกากรวางแผนไว้
อืมแต่ว่าเอาปัจจุบันคือต้องการให้ทุกอย่างเข้าระบบก่อน
ครับ
แล้วตัวเลขมันจะขึ้นมาเอง
ครับ
ฮะ
เข้าทุกทุกอย่างเข้าระบบโดยการสนับสนุน
ครับ
ฮะด้วยการใช้บุคลากรเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยี
อืม อืม
แล้วก็ ทุกอย่างให้เขาได้รับความสะดวกแม้การ transportation เส้นทางขนส่ง
ครับ
นะครับมันก็จะเข้ามาสู่ระบบ
อืม
ก็จะทำให้การค้าเนี่ยตัวเลขมันจะเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วก็ แล้วก็จะมีการมองในเส้นทางเนี้ยพ่อค้าก็จะมองในเส้นทางเนี้ย
ครับ
ที่จะใช้ในการขนส่งมากกว่าที่จะไปใช้ทางเรือ
อืม
เพราะ จริงๆการขนส่งทางบก
ครับ
ผ่านเส้นทางเหล่านี้จากจีนมาเมืองไทย
อ่าฮะ
เร็วกว่าทางเรือสามวัน
อันนี้คือยกตัวอย่างเช่นเส้นทางจีนนะฮะ
ค่ะ
อ่าครับ
เส้นทางจีนนะฮะถ้าถ้าจะมาจากกวางเจา
ครับ
ขนส่งสินค้า
อืม
เข้ามาที่กรุงเทพ
อ่าฮะ
ถ้าเขามาทางไทยเนี่ย
ครับ
จะเร็วกว่ามาทางเรือประมาณสามวันมาทางไทยอาจจะใช้เวลาวันหนึ่งทางเรือสี่วัน
อืม ครับ
นะฮะซึ่งแต่ตอนนี้เขาไม่ได้รับความสะดวกนะฮะ
อืม อ่าฮะใช่
ในเรื่องเส้นทางก็ดีในเรื่องผ่านด่านยุ่งยาก
อืม
ขั้นตอนเยอะ
ครับ
ตรวจก็กายทางใช้ทางกายภาพอะไรเงี้ยทำให้
อืม อืม
ก็ยังไม่อยากมีใครที่จะมาคิดว่า
ฮะ
ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้ทางนี้ดีกว่า
อืมอืม
เราก็พยายามจะทำพวกนี้ขึ้นมาให้ได้รับความสะดวก
ครับ
เราก็เสนอเข้าไปในงบของปีห้าแปดใหม่เนี่ย
ครับ
ที่จะเร่งพัฒนา
อืม
ด่านเราเสนอเข้าไปสามสิบสามโครงการ
สามสิบสามโครงการอ่า
ครับในปีงบประมาณห้าแปด
ครับ
นะครับแล้วก็อีกแปดโครงการ
อืม
นะครับ จะเสนอโดยการขอเงินกู้เพื่อจะพัฒนาด่านพรมแดน
อืม
ทั้งหมดที่เป็นด่านที่อยู่ในเส้นทาง
อืม
เส้นทางสำคัญนะฮะ
ครับ
ก็จะประกอบด้วยเส้นทาง เส้นทาง South South North South Corridor นะครับ
North South Corridor
อาร์ สาม เอ อาร์ สาม บีอันเนี้ยมาจาก
ครับ
มาจากเมืองจีนคุนหมิง
ครับ คุณหมิงอืม
อ่า นะครับผ่านด่านเชียงของกับด่านเชียงแสน
ครับ
เออขอโทษด่านเชียงของ
อ่า
กับแม่สาย
แม่สายสองด่านหลักลงมาอ่าครับ
ห้าครับ อันนี้เราก็ต้องเตรียมด่านพวกนี้ไว้
อ่าฮะ
นะครับเส้นทางอีกเส้นคือ North เอ้ย South เอ้ยขอโทษ East West Corridor
East West Corridor
East West Corridor นี่ก็จะมาจากอ่าเข้าทางแม่สอด
ถูกครับ
นะมาละแหม่งแม่สอดแล้วก็ออกมาทางมาออกที่มุกดาหาร
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่า
แล้วก็มีอีกเส้นทางหนึ่งคืออ่าเป็นเป็น South Corridor ซึ่ง
อืมฮึ
อาจจะวิ่งผ่านจากทางทวายพุน้ำร้อนแล้วมาออกที่อรัญญประเทศ
ครับ ครับ
ด่านพวกนี้เป็นด่านสำคัญนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่งเราจะเพิ่มขึ้นมาจากด่านปกติคือด่านสะเดาประดัง
ครับ
แล้วไปออกหนองคาย
อ่าฮะ
ออกด่านพวกนี้อยู่แล้วนะครับเวลานี้เราก็จะพัฒนาด่านพวกนี้
อืม ครับ
พัฒนาโดยการมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกๆอย่าง
อ่าฮะ
นะครับในปีนี้เราก็จะ อำนวยความสะดวกในด้านพื้นที่
ครับ
นะการตรวจปล่อยสินค้า
อืมฮึ
นะฮะจัดการเกี่ยวกับการตรวจปล่อยสินค้าเนี่ยต่อไปเราจะไม่ใช้วิธีการตรวจทางกายภาพแล้ว
ครับ
ของวิ่งเข้ามาเนี่ยเราใช้ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์แบบ drive through เลย
ทันทีเลย
ทันทีเลยไอ้ของไหนที่ดูแล้วไม่มีอะไร
อ่า ครับ
release ไปเลย
อืมฮึอืมฮึ
ของที่เข้ามาเนี่ยมัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของที่ถูก release
อ๋อ
เป็นของที่ต้องสงสัยเนี่ยมันน้อยมาก
อ่าฮะ น้อยมากอ่าฮะครับ
ครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเหมือนกับวิ่งผ่านประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องตรวจ
ครับ
แต่จริงๆเราตรวจ
อ่าฮะ
โดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์
ครับ
ฮะซึ่งเจ้าหน้าที่ในที่ใช้เครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะมีความชำนาญ
ครับ
สามารถที่จะแยกแยกได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด
ครับ
นะฮะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราเราเรากำลังจะทำ
ฮะ
ที่จะอำนวยความสะดวกต่อไปเราเราเราคิดว่าสินค้าตู้คอนเทนเนอร์จะต้องผ่านเราทั้งขึ้น ทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ย
อืมฮึ
ปีหนึ่งเนี่ยเฉพาะ เฉพาะที่เป็น หลังจากเป็น เอ อี ซี แล้วเนี่ยปีหนึ่งก็ต้องเป็นละล้านตู้
ครับ อืม
นะครับเราก็วางแผนที่จะทำให้ให้เป็น
ครับเมื่อพูดถึงระบบ National Single Window เป็นเรื่องที่ทุกคนตั้งความหวังไว้สูงมากว่านี่คือระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพที่สุดถ้าจะเพิ่มมูลค่าการค้าผ่านชายแดนและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอย่างที่ท่านพูดไปว่าสามสิบสามโครงการในงบประมาณปีห้าแปด ท่านคาดหวังกับ National Single Window ยังไง
คือ National Single Window เนี่ยจริงๆมันสืบเนื่องมาจากอาเซียน Single Window
ถูกครับ
อาเซียน Single Window เนี่ยก็คือเป็นการข้อตกลงระหว่างกลุ่มอาเซียน
ครับ
นอกจากจะต้องใช้ฟอร์มร่วมกันแล้ว
อ่าฮะ
นะฮะการส่งข้อมูลต่างๆจะต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เข้าไปเพื่อให้สามารถส่งข้อมูลได้ครั้งเดียว
อ่าฮะ
และตรวจสอบกันได้หมดใช้ในหมู่ อาเซียนแต่ก่อนที่จะพัฒนาไปสู่อาเซียน
ครับ
Single Window เนี่ย
อือฮึ
เราต้องทำ National Single Window ภายในประเทศให้เรียบร้อยก่อน
ครับอืม
กรมศุลก็บอกว่าการทำ National Single Window
อ่าฮะ
ในประเทศดียังไง
อืม
ดีที่สุดก็คือหนึ่งผู้ประกอบการส่งข้อมูลครั้งเดียว
แล้วจบเลย
จบเลยมันจะไปดึงที่แบงก์ดึงที่หน่วยงานอนุญาตต่างๆเนี่ย
อ่า อืม ครับ
อีกสามสิบหกหน่วยงานสามสิบ
ครับ
สามสิบหกนะฮะ
อืม
ให้สามารถที่จะอนุญาตในนั้นเลยหรือธนาคารก็
อืม อืม
approve ในนั้นเลย
ครับ
อพอเวลาเราเชื่อมกับต่างประเทศ
อ่าฮะ
ก็ทำครั้งเดียว
แล้วจบเลย
ก็สามารถตรวจสอบใบอนุญาตสามารถอะไรได้หมด
ครับ
เวลานี้เนี่ยเราเราบอกว่า ไอ้ตัวนี้เป็นระบบสำคัญแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อไป ต่อไป ไม่ต้องเจอเจ้าหน้าที่แล้ว
อ่าฮะอืม
ก็ส่งตัวนี้เข้าไปลดการปรับไอ้ไอ้การคอร์รัปชันการอะไรไม่ต้องไปเจอกันเพราะคุณส่งทางคอมพิวเตอร์หมด
อืม ครับ
ถ้ามันมันปฏิเสธมันก็ปฏิเสธในคอม
ทันทีเลย
คุณก็ต้องไปแก้ไข
อืม
นะครับทีนี้บอกว่าถ้าถ้าเราจะทำถึงตัวนั้นหรอกปีนี้เรายังทำไม่เสร็จหรอกครับ
ปีนี้ไม่เสร็จแน่
ไปถึง ไม่เสร็จแน่นอนเพราะว่า
แล้วจะเสร็จตรงไหนท่าน
คือขั้นแรกเนี่ยภายในปีอ่าภายในปีห้าแปด
ครับ
นะฮะเราต้องเชื่อมกับอาเซียนให้ได้นะครับ
ถูกต้อง
ตอนนี้เราก็ยังติดเนื่องเนื่องจากว่า บางหน่วยงานเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ มันติดเรื่องงบประมาณบ้างเรื่องอะไรบ้าง
งบประมาณอ่าฮะ
ซึ่งขณะนี้เราก็ผลักเราเราก็ดันเรื่องนี้เข้าไปในโรดแมพเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
ที่จะเสนอให้กับทางทาง ทางปลัดกระทรวงการคลังนะครับทางคอรมออะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
เพราะว่าการที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เขามี
ครับ
กรมศุลกากรทำ
ไม่ได้แม้
คนเดียวไม่ได้
ถูกต้อง
ก็ต้องเสนอไประดับแบบนั้นเพื่อจะเอาตรงนี้ติดงบประมาณหรือเอาจัดการให้ตรงนี้ติดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องเพราะว่าในที่สุดยังไงนะครับ
อืม อืมฮึ
ปีห้าแปด
อืม
เราต้องเชื่อมกับอาเซียน Single Window ให้ได้ไม่งั้น
อืมฮึ
กลายเป็นประเทศอื่นแม้กระทั่ง ลาว
ครับ
ขอโทษนะครับพม่าเขมร
อ่า
ซึ่ง ในความคิดของเราเนี่ยเขาอาจจะมีเทคโนโลยีทางเนี้ย สู้เราไม่ได้
ครับ
เกิดเขาเชื่อมได้แล้วเราเชื่อมไม่ทันนี่เรา
เราก็จะเสียโอกาสอ่าฮะ
ใช่ครับ เราเราก็เราจะเสียชื่อเสียงด้วยและเสียโอกาส
ครับ อืม
ก็ก็พยายาม
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ผลักดันอยู่ในโรดแมพด่วนที่จะต้องเสนอเข้าไป
ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่วันนี้เราได้พูดคุยกับอธิบดีกรมศุลกากรนะครับว่า โรดแมปสำคัญที่สุดของกรมศุลกากรคือการนำเสนอโครงการทั้งหมด สามสิบสาม โครงการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อขยายศักยภาพของโครงสร้างพื้นฐานของด่านต่างๆที่อยู่ทั่วประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศุลกากร ครับ ส่วนประเด็นที่ถือว่าเป็นหัวใจที่สุดก็คือระบบ National Single Window ซึ่งถือว่าเป็นระบบสำคัญที่สุดที่จะเข้ามาเติมเต็มและยกระดับเรื่องของมูลค่าการค้าระหว่างไทยชายแดนและผ่านแดน ซึ่งตอบโจทย์กับการเดินหน้าประเทศไทยสู่อนาคตกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะครับเพราะว่าในอนาคตแล้วเมื่อเป็น เอ อี ซี การค้าของทั้งหมด เก้า ชาติทำกับประเทศไทยอีกหนึ่งเป็นสิบชาตินั้นจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นมาชดเชยหรือวันหนึ่งอาจจะใกล้เคียงกับตัวเลขการส่งออกในภาพรวมของทั้งประเทศไทยก็เป็นไปได้นะครับและทั้งหมดนี้คือประเด็นเดินหน้าประเทศไทยทำการค้าชายแดนก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของประเทศไทยกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านภพศรีสุบัติไปด้วยนะครับขอบคุณครับท่านอธิบดีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ